ตอนนี้นะคะเราก็จะพามาที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ ก็คือ Prasat Hin Phimai ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นจุดคัดกรองค่ะ ก็จะให้สแกน QR code ของไทยชนะ หรือว่าลงชื่อไว้ก็ได้นะคะ ปราสาทพิมายนะคะ เป็นศาสนสถานแห่งหนึ่งของลัทธิมหายาน ตั้งอยู่อำเภอพิมาย จังหวัด Nakhon Ratchasima ค่ะ ด้านนี้ทางเข้าปราสาทนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ พลับพลาเปลื้องเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง พระพาเปื้องเครื่องตั้งอยู่บริเวณด้านหน้ากำแพงชั้นนอก ด้านซ้ายมือของทางเดินเข้าสู่ตัวปราสาท เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เดิมเรียกกันว่าคลังเงิน จากตำแหน่งที่ตั้งสันนิษฐานว่าคงเป็นที่พักเตรียมพระองค์สำหรับกษัตริย์ หรือเจ้านายชั้นสูงที่เสด็จมาเตรียมประกอบพิธีกรรมทางศาสนา รวมทั้งเป็นสถานที่จัดพักขบวนสิ่งของต่างๆ จากการขุดแต่งบริเวณนี้นะคะ เมื่อปี 2511 ได้พบโบราณวัตถุจำนวนมาก มีทั้งรูปเคารพ เครื่องประดับ และเหรียญสำริด เป็นเหตุให้เรียกตรงนี้ว่าคลังเงิน ก็จะมีลักษณะเป็นห้องโถงนะคะ มีทางเดินยาว วนรอบได้เลยอะค่ะ ด้านหน้านี่คือซุ้มประตูและกำแพงแก้วนะคะ ซุ้มประตูหรือโคปุระตั้งอยู่กึ่งกลางของแนวกำแพงแก้ว อยู่ในแนวตรงกันทั้งหมด4ด้าน คือทางทิศเหนือ ใต้อยู่ตรงกึ่งกลางกำแพง ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย โดยผังของซุ้มประตูโดยรอบนะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปกากบาทจากกำแพงแก้วเข้ามาด้านใน เชื่อกันว่าเป็นดินแดนของโลกสวรรค์อันเป็นที่อยู่ของเทพเจ้า ซุ้มประตูและระเบียงคดเป็นอาคารก่อสร้างด้วยหินทรายยกพื้นสูงนะคะ อยู่ล้อมรอบปราสาทประธานนะคะ ระเบียงคดเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับกำแพงแก้วทั้ง4ด้าน ด้านนี้คือหลุมบรรจุวัตถุมงคลนะคะ ภายในพบเป็นแผ่นทองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวน 8 แผ่น มีการตอกลวดลายคล้ายดอกบัว 8 กลีบอะค่ะ หมายถึงมงคล 8 ประการ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่อาคารสิ่งก่อสร้าง แล้วก็นอกจากนี้ยังพบเม็ดพลอยสีขาวและสีแดงปนอยู่ในแผ่นทองนั้นด้วยอะค่ะ ปัจจุบันเขาจะเก็บรักษาอยู่ที่ สถานที่จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายค่ะ ปราสาทด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ ก็คือปราสาทประธานหรือว่าปรางประธาน เป็นส่วนสำคัญที่สุดของปราสาทHin Phimai เป็นปราสาทองค์ใหญ่สุดนะคะก่อสร้างขึ้นราวๆพุทธศตวรรษที่ 16-17 อะค่ะก่อสร้างด้วยศิลาทรายขาวหันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งจะแตกต่างจากศาสนสถานแบบขอมในเป็นในแบบอื่นๆนะคะ ที่ส่วนมากจะหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ ปรางทางด้านขวานะคะก็คือปรางหินแดงจะสร้างขึ้นราวปลายพุทธศตวรรษที่ 17อะค่ะจะอยู่ทางด้านขวาของปรางประธาน ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นหอพราหมณ์นะคะ เป็นอาคารที่ก่อด้วยหินทรายและก็ศิลาแลงจะตั้งอยู่ในฐานเดียวกันกับปรางหินแดงอะค่ะ พอได้มาเดินชมศาสนสถานหรือว่าอะไรที่โบราณโบราณแบบนี้นะคะ ก็จะรู้สึกอึ้งทึ่งเหมือนกันว่าคนสมัยโบราณไม่ได้มีเครื่องมืออะไรสามารถที่จะสร้าง ศาสนสถานหรือสร้างโบสถ์สร้างวังอะไรได้ใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง เก่งมากๆเลยนะคะ สมัยเนี้ยที่เราก่อสร้างได้เพราะเรามีอุปกรณ์ทันสมัยมาก แต่สมัยก่อนคือใช้แรงงานคนจะยกหินมาแต่ละก้อนเนี่ยทำได้ยังไง ทึ่งมากๆเลยค่ะ เป็นความสามารถมากๆเลย แล้วในประเทศไทยเรามีหลายที่เลยนะ ที่สวยๆแบบนี้ที่ยังไม่ได้ไปก็จะมีพนมรุ้ง ถ้ายังไงครั้งหน้าถ้าเผื่อว่ามีโอกาสจะไปที่พนมรุ้งนะคะ แล้วก็จะไป ถ่าย คลิปมาให้ดูอีกว่าเป็นยังไงบ้าง สวยงามแค่ไหน ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณค่ะ